ใกล้ไปปะพอดี
อ่าพอดีพอดี
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม
เออเขารับเสียงได้ดี
โอเคเอ้ยว่าไงเพื่อน จากกันมาตั้งนาน เป็นไง สบายดีกันทุกคนนะ ถ้าเกิด นึกถึงก็มาหาที่วัดนะเว้ย เราเออ
เออ เออ
เราอยู่ที่วัดทุกวันอาทิตย์อ่ะ
เออ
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 บางคนก็ ไม่คิดว่าจะอายุถึงขนาดนี้นะ
เออ เออเอาเอาอย่างนั้นเลยเว้ย
เอ้าจริงๆแบบว่าจบมสามมาบางคนก็แบบ ตายจากกันไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
เออ
เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยถือว่าเรายังมีบุญเนี่ย
เดี๋ยวว่า ยังมีบุญบุญ
ใช่
บุญกุศลยังมีอยู่
ถือว่าเรายังมีบุญ ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากมีบุญนะ ต้องทำเอาบุญต่อบุญ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบุญต่อบุญนะ
ใช่เอาบุญต่อบุญถ้าเกิดบางคนบุญหมดเนี่ยถือว่าตาย
คือ
บุญหมดหรือหมดบุญนี่คือตาย ไม่สามารถทำบุญได้นะเว้ย นะ ถ้าเกิดเราอยากมีชีวิตนานๆหรือว่ามีบุญต่อไปเรื่อยๆ
หรือว่ามาสร้างไว้
เราต้องทำบุญไปเรื่อยๆ อยากจะให้เพื่อนๆน่ะ ทำบุญกันมั่ง อะไรเงี้ย
ไม่ต้องใช้เงินหรอก
ใช
ใช้ร่างกายนี่แหละ
่ ใช่
หลวงพ่อสนองท่านบอกว่ามาวัดนี่ไม่ต้องตังค์หยิบเพชรบาทก็ได้บุญแล้วท่านบอก
เออ
ท่านพูดอย่างนี้หลวงพ่อสนอง
เฮ้ยถ้าเกิดยังไงก็ มาหากันได้นะเว้ยทุกวันอาทิตย์ที่วัดเออตัดผมฟรีเว้ย
เอออยู่เออเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่
เออ ถ้าเกิดมาก็มาทักก่อนนะเว้ยบางทีมันจำใครไม่ได้ <laughs> จริงๆมันออกมาตั้งนานแล้วเนาะแต่เรามีเอกลักษณ์ให้พวกเองจำนี่หว่า
เออเออ
เออ บางทีมันก็จำใครเพื่อนไม่ได้อย่างเงี้ยเอ้ยอย่าว่ากันนะเว้ย มาก็มาทักกันก่อน
เออ
หล่อแล้วหล่อแล้ว
เอาละรอแล้วได้
ไม่ใช่จะได้